วันนี้นะคะก็จะมา ลองแกะของเพราะว่าซื้อของจาก BRANDNEW MUSIC มา Official ด้วย เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรอยู่ในนี้บ้าง นี่ โอ้โห BRANDNEW MUSIC แล้วก็คือสั่งเสื้อมา หนึ่งตัว แล้วก็อีกอันหนึ่ง ก็คือหมวกนั่นเอง เป็นหมวกของ AB6 เย้ เรามาดูที่หมวกก่อนดีกว่า ดูที่หมวกก่อน อยากได้มานานแล้วอันเนี้ย แต่แบบยังไม่ได้ซื้อเลย มันเป็นหมวกแบบหมวกปักเก็ต นี่ตรงนี้เขาเขียนไว้ Absolute 6 AB6 by BRANDNEW MUSIC โอ้ เนื้อผ้านิ่มนะ มันเป็นผ้านิ่ม ตรงนี้ก็สามารถของเป็นโซ่เป็นอะไรก็ได้ที่แบบดูเข้ากับสไตล์เรา ตรงนี้มันจะเป็นรูนิดนึง นั่นแหละ มันแอบใหญ่ไปนิดนึงนะ <laughs> แอบใหญ่ไปนิดนึงอ่ะมันแบบเนี้ย ใช่ น่าเห็นไหมถ้าเห็นต้องแบบเนี้ย <laughs> เฮ้ยแต่น่ารักสวยอยู่ ดีมันแบบมันออกแบบออกแนวแบบเท่ๆนิดนึงอะไรอย่างนี้ ชอบอะชอบตรงเนื้อผ้าด้วยที่แบบผ้ามันนิ่ม ใช่ อ่ะมาดูอันต่อไปดีกว่า ขนาดถุงยังแบบเก็บมาดีมากอ่ะ ตรงนี้ก็มีด้วย มาดูอันต่อไปดีกว่า อันนี้เป็นเสื้อเราสั่งไซส์ L มา โอ้โหพับมาอย่างดี ชอบถุง Brand New จัง อันนี้ Brand New เป็นลายที่พี่อูใส่ด้วย ใช่ โอ้ มีสามขีดตรงนี้โลโก้บริษัท จึ้ง ตรงนี้ จึ้ง แล้วก็มีตรงนี้ จึ้ง ส่วนตัวชอบสีดำอยู่แล้วก็เลยเลือกซื้อสีดำมา ได้อยู่นะ ลอง นี่ ก็ดอกแนวแบบว่า เขาเรียกว่าไงอะ แบบไม่ได้พอดีตัวมาก อาจจะแบบโคร่งๆหน่อยนิดนึง โอ้สวยนะ เนี่ยตรงนี้ก็เขียนว่า brand new brand new brand new music สวยอะชอบมากเลยอะมันแบบ มันดูมีคลาสอะ ชอบเห็นแล้วชอบ เดี๋ยวจะไปลองใส่ให้ดูนะคะ นี่นะคะ ที่มันเท่นะมันแบบว่าโยโย่สวัสดี เดี๋ยวไว้จะถ่ายรูปให้ดูเนาะว่ามันจะเป็นยังไง วิแต่เท่ว่ะ ชอบอ่ะมันแบบ เนี่ยเสื้อมันก็ออกแบบว่าแนวโคร่งๆนิดนึง แต่ว่าหมวกเหมือนแบบเหมือนทำให้แบบมันปิดอย่างเงี้ย ถ้าแบบ โย โยโย่สแวกอะไรเงี้ย <laughs> นั่นแหละAB6 โอเคไปแล้วบ๊ายบาย